หลุดโป๊ะคู่จิ้นรู้ใจตัวเอง เลื่อนสถานะใหม่ชาวเน็ตแห่ยินดีสนั่น วันศุกร์สุดท้ายของเดือนก่อนจะหยุดพักผ่อนกัน เพจดังจอมเผือกเรื่องชาวบ้านอย่างเจ๊มอย108ก็ขยันแจกการบ้านให้ลูกเพจได้เมาท์ให้ฝึกใช้สมองกันอีก แม้จะโพสต์สั้นๆ แต่หลายคนอ่านแล้วก็เข้าใจได้ทันที โดยเจ๊มอย ระบุว่า อ๋อ เป็นเพื่อนมานานจริง แต่เพิ่งรู้ใจตัวเอง เพิ่งเลื่อนสถานะ เคเค งานนี้ลูกเพจต่างคอมเมนต์ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันว่า คู่นี้น่ารัก เชียร์ค่ะ เฟรนด์โซน สิ้นสุดทางเพื่อน เกมนี้ต้องมีคนคิดแต่แรกอยู่แล้ว ฟินฟิน บอใบไม้พอพานกับนอหนูเหรอ